แล้วก็เราก็ใช้ตัว เดินลงเดินขึ้นเดินลง หลายๆวงไง Good morning. Welcome to my weekly vlog. ก็เริ่มต้นอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ เนื่องจากอาทิตย์นี้แตนจะมีกิจกรรมที่จะต้องออกไปทำข้างนอกแบบเยอะมาก วันนี้ก็คือจะต้องมีไปถ่ายงานที่สตูดิโอ พรุ่งนี้ก็มีไปถ่ายงานของแบรนด์เหมือนกัน แต่ก็เลยขอทำเป็น weekly vlog ละกัน รู้สึกว่าได้มีกิจกรรมเวลาแบบพาเพื่อนๆออกไปข้างนอก ช่วงนี้ก็เริ่มแบบว่าคลายล็อกแล้ว แล้วก็คนก็เริ่มมาใช้ชีวิตปกติแล้วเนาะ อาทิตย์ที่แล้วที่แตนได้ไปคาเฟ่มา ไม่แน่ใจเพื่อนๆได้ดู vlog ที่แล้วหรือยังนะคะ มีไปคาเฟ่ที่อารี มีไปช้อปปงช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย อย่าลืมไปดูกันนะคะ vlog ครั้งอาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ก่อนที่เราจะไปสตูดิโอข้างนอก แตนขอมาแชร์ตัวสกินแคร์ที่ช่วงหลังเนี้ยที่หลังจากคลายล็อกดาวน์อ่ะมันก็เราสามารถออกไปข้างนอกได้ แล้วก็ต้องใส่หน้ากากทั้งวัน บางทีออกไปข้างนอกก็ร้อนด้วย แล้วก็ใส่หน้ากากสองชั้นด้วย แต่ว่าเออแต่รู้สึกว่าผิวของแตนอ่ะมันก็ยังไม่เป็นอะไร ไม่เป็นผื่นไม่เป็นแพ้ไม่เป็นอะไรเหมือนตอนครั้งที่แล้ว คือช่วงหลังเนี้ยแตนเริ่มสังเกตตัวเองว่าแตนใช้หน้ากากอันนี้แล้วแตนเป็นไหมแตนใช้ครีมอันนี้แล้วแตนเป็นไหมใช้อะไรที่ต่างไปจากเดิมคือช่วงหลังเนี้ยแตนเริ่มสังเกตตัวเองหลังจากที่แตนมีปัญหาผิวตอนนั้น ก็เลยวันนี้อยากจะขอมาแชร์เผื่อว่าเพื่อนๆที่มีปัญหาเหมือนกัน ก็จริงๆนะคะของ Fresh อันเนี้ยคือแตนได้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ได้ใช้แบบจริงจัง แต่ว่าตอนนี้คือด้วยครีมกระปุกเก่ามันหมดแล้ว เราก็จะเริ่มใช้อันใหม่ แล้วหลังจากที่ใช้มาแต่รู้สึกว่ามันผิวแต่รู้สึกชุ่มชื้น แล้วก็ไม่อุดตันไม่แพ้ไม่เป็นสิว แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ตัวสกินแคร์อย่างเดียว เครื่องสำอางหน้ากากอะไรเงี้ยคือมีผลหมดเลย แต่รู้สึกว่าหน้ากากก็เป็นอีกตัวที่สำคัญ ทั้งสกินแคร์ก็อยู่บนหน้า หน้ากากก็อยู่บนหน้า เครื่องสำอางก็อยู่มา แต่ส่วนตัวแตนเครื่องสำอางไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เพราะว่าแตนไม่ได้ลงแบบพวกรองพื้นเยอะ แต่ว่าสำหรับเอ่อสกินแคร์ที่มันอยู่บนหน้าเราเลยกับหน้ากากที่มันติดกับหน้าเราเลยอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่ามันสำคัญ แตนสั่งมาจากใน Shopee เป็นของเกาหลี เป็นตัวที่แตนรู้สึกว่าไม่แพ้แล้วพอดีหน้ามากๆ จริงๆที่ซื้ออันนี้มาเพราะว่ามันเป็นไซส์ M แล้วหน้าแตนเล็กมาก ถามว่าราคาแรงไหมก็แบบ ยี่สิบ กว่าบาทก็ก็ราคาแพงอยู่สำหรับหน้ากาก แต่ว่าแต่รู้สึกว่าในเมื่อมันแบบแตนยอมลงทุนกับอันนี้ให้ผิวแตนมันดีดีกว่า เดี๋ยวแตนใส่ลิงก์ให้นะคะ มีหลายคนถามอยู่นะ ในส่วนของสกินแคร์ก็ตัว Fresh Rose Deep Hydration Face Cream แล้วก็มีอันนี้ด้วย ก็คือเวลาแกะมาใช้แตนก็จะชอบใช้เป็นเซต ก็คืออันนี้มาใช้มีอันนี้แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เป็น sleeping mask ที่แบบว่ามีสองฝั่งอะเออเอาไว้ทาตอนคืน ขออนุญาตเช็ดหน้าไปด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแตนจะไม่ทัน นี่เดี๋ยวแตนจะต้องเตรียมเก็บของแล้วก็ไปสตูดิโอต่อขอเช็ดไปพูดไป อันนี้ก็คือเป็นโทนเนอร์นะคะ ที่ข้างในมันจะมีเหมือนแบบกลีบกุหลาบอะไรนิดนึงอย่างเงี้ยสำหรับโทนเนอร์เนี้ยแตนจะชอบใช้ตัวสำลีเนี่ยเช็ดไปก่อนหนึ่งรอบ แต่รู้สึกว่ามันทำให้ผิวหน้าเราสะอาดมากยิ่งขึ้น แล้วก็แตนจะใส่มือแล้วก็ขอโปะอีกนิดนึง ความชุ่มชื้นสังเกตได้ก็คือว่ามันจะนุ่ม ผิวมันจะมีความแบบว่านุ่มๆมากยิ่งขึ้น เออนั่นแหละ จากนั้นแตนก็จะลงด้วยตัว Face Cream ตัวนี้มันเป็นเนื้อเจล มันให้ความชุ่มชื้นผิวมาก แต่ว่ามันไม่หนักแล้วมันไม่เหนอะ เวลาทาลงไปแล้วอะคือเหมือนมันจะแบบว่าซึมลงสู่ผิวไปเลย แต่รู้สึกว่าตัวเนื้อเจลอันเนี้ยมันเวลาทาลงไปที่ผิวแล้วมันรู้สึกชุ่มชื้นผิวดี แล้วกลิ่นเนี่ยก็คือเป็นกลิ่นกุหลาบ แต่ว่าไม่ใช่กลิ่นกุหลาบกุหลาบอะกลิ่นมันยังมีความเป็นธรรมชาติ ได้กลิ่นกุหลาบเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่ฉุนเกินไปทาแล้วแบบว่าสบายหน้านะคะ ก็นี่นะคะแล้วก็แต้มลงไปเลยแค่นี้ คอด้วย เนี่ย แต่รู้สึกว่าตัวเนื้อของเขาอะมันมีความเป็นเป็นเนื้อเจลที่มันจะแอบเย็นๆด้วย แล้วก็เวลาทาลงไปแล้วรู้สึกสบายผิวเนี่ยตัวนี้คือมันจะไม่เหมือนมอยเจอไรเซอร์ตัวอื่นๆ คือมันจะช่วยแบบว่าเติมความชุ่มชื้น เพราะว่าเขามีตัวอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ Duo Hyaluronic ที่มันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นทั้งชั้นนอกแล้วก็ชั้นในก็คือด้วยความที่มันเป็นเนื้อเจลด้วยแหละ มันก็เลยซึมลงสู่ผิวลงไปได้แบบง่าย แล้วก็ลงไปได้แบบล้ำลึกอะไรอย่างนี้นะ พอเติมแล้วใช่ป่ะ แล้วตัวนี้ก็คือช่วยปล่อยความชุ่มชื้นให้ให้มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือน time release อะเขาบอกว่าตัวนี้มันจะเหมือนผิวเราอะคอยจิบน้ำตลอดทั้งวันทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นตลอดทั้งวัน มันไม่ใช่เหมือนแบบทาปุ๊บแล้วหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันยังแบบปล่อยความชุ่มชื้นออกมาให้กับผิวเราเรื่อยๆทั้งวัน ซึ่งมันก็ทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นไปได้ตลอดทั้งวัน อันนี้ก็คือแบบ สุดท้ายก็คือเขาจะช่วยล็อกความชุ่มชื้นไว้ในผิว พอเวลาผิวชุ่มชื้นแล้วผิวมันก็จะแข็งแรง พอผิวข้างเราเนี่ยมันมีน้ำที่เพียงพอชุ่มชื้นเพียงพอ มันก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยอิ่มฟูแล้วมันก็จะนุ่มแล้วมันก็จะแบบไม่แห้งกร้าน ไม่แพ้ง่าย ผิวมันจะมีความยืดหยุ่น มันจะรู้สึกได้ถึงความแบบผิวแข็งแรงจริงๆ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นกุหลาบที่เป็นหนึ่งใน สองร้อย สายพันธุ์นะคะ ชื่อว่าพันดามัส ที่เขามีความโดดเด่นมากที่สุดในเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็ในเรื่องของการเป็นเกราะป้องกันเสริมให้ผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรง รวมถึงป้องกันการสูญเสียน้ำด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือช่วยเติมปล่อยแล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิว ซึ่งเหมาะกับ คนผิวแห้งแบบแตนมาก ตอนนี้คือมันแห้งแต่ว่าใช้อะไรมันๆมันก็ไม่ได้ด้วยไง แล้วก็จะมีเอ่อทาใต้ตานิดหน่อย เพราะว่าใต้ตาเราก็แห้งไม่ได้เช่นกัน หลังจากที่ลงใต้ตาแล้วก็ลงกันแดดแล้วก็จบเลยนะ ผิวของเราจะได้ยังคงแบบแข็งแรง แล้วก็ไม่เป็นสิวไม่เป็นผดไม่เป็นผื่นแม้จะต้องใส่หน้ากาก แม้จะต้องใส่หน้ากากออกไปข้างนอกทั้งวันก็ยังคงผิวดีอยู่ เราจะต้องออกจากบ้านกันแล้ว โอเค ตอนนี้เราถึงที่สตูดิโอแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่สตูดิโอโซที่เราเคยมาถ่ายเมื่อก่อนแบบบ่อยมากๆเลย นี่คือมุมใหม่ มีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ เรารีดผ้าแล้วเรารีดผมด้วย อันนี้ทำเป็นเป็ดๆนิดนึง แต่ว่ามันดูเก๋ดีเวลาที่มันแบบแอบบานๆตรงปลาย And then นะคะ แล้วก็เราก็ใช้ตัวสเปรย์ให้มันแบบโอเค ลุย
ประตูกับพัก
มาเลยจ้า เราจะถ่ายข้างหน้านี้นะคะ น่าจะพอเข้ากับชุดนี้อยู่นะจ๊ะ ต้องใกล้ๆด้วยเหรอ ตัวนี้เป็นเสื้อผ้าร่มนะคะ แล้วก็เป็นแบบแนว bomber jacket น่ารักมาก Nike Air Force โอเค ดันเปลี่ยนชุด วันนี้เรามาแบบสไตล์ Korea ใช่ปะ
โมแม่มึงติดล็อกแฟนไว้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอนี่มันก็จะได้แค่นี้
อ่ะ
วิว โอ้โห สวยชิบเป่งเลยอะ เอามาสวยเกิน ถ่ายไวมาก เฮียถ่ายให้อย่างอย่างรวดเร็วเลย คลิปนี้นี่คืออย่างกับแบบ lookbook อะ เดินเก่ง เดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลง <laughs> ตอนนี้เราเหลือแค่ blazer อีกสามตัว and then finish blazer สวยมาก รถมาปะเฮ้ย <laughs> เสียว สีขาวใส่กับพวกแบบยีนซีดๆอะไรเงี้ยก็สวย แล้วก็หารองเท้ากับกระเป๋าสีสดๆโอเคก็ เก่งมาก อันนี้ขอยืม รูปของที่ร้าน Stayfave ที่ร้าน Miu Studio ส่วนใหญ่ก็คือถ่ายจากอันนี้ สิบสอง Pro Max ดูที่ เดินอยู่แถวไหนคะเนี่ยโซลฟรังเลยนะ
ฟังทน
<laughs> โอเคค่ะ เรา finish แล้ววันนี้ ดีใจจังเลย ดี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 แต่ว่าฟ้าเริ่มมืดแล้วนะ แล้วก็สำหรับ outfit วันนี้นะคะ อันนี้เป็นเสื้อของ Stayfave เองที่ restock นะคะ อันนี้คือน่ารักมากๆ แล้วก็มีคนแบบ จับจองกันไม่หวั่นไม่ไหว ครั้งที่แล้วเอาเข้ามาก็คือแบบว่าหมดไวมาก นี่ก็เลย restock กลับมาเพิ่มนะคะ แต่รู้สึกว่ามันเป็นทรงที่ค่อนข้างแบบใส่ได้ตลอดกาลอะแล้วอันนี้มันเป็นผ้าไหมพรมนิ่มๆ แล้วลาย stripe อะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่ามันเป็นลายที่ค่อนข้างจะแบบคลาสสิก เออ แล้วแต่เลือกใส่กับกางเกงที่เป็นกางเกงทรงสแล็กสีดำอะไรเงี้ย แล้วก็แต่เลือกใส่สร้อยมุกนะคะ อันนี้เป็นสร้อยมุกของร้าน B Shoe Studio เอง แต่รู้สึกว่าความสร้อยมุกเนี่ยมันทำให้ลุคของเราเนี่ยดูหรูมากยิ่งขึ้น ดูแบบดูเต็มมากยิ่งขึ้น เออ แล้วก็จริงๆ คือในความคลาสสิกนี้มันก็เหมือนตัว Fresh Rose Cream นี้เลยนะคะ ความคลาสสิกและ timeless ของมันอะก็คือมันสามารถใช้ได้ตลอด มันเป็นครีมที่แบบให้ความชุ่มชื้นกับผิว ไม่ว่าจะสภาพผิวไหนก็ใช้ได้ ไม่ว่าจะวัยไหน อายุน้อยอายุมากอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ครีมตัวนี้ได้นะคะ แล้วความเป็น rose ก็มีความแบบความแพง กลิ่นก็คือความแพงเหมือนแบบมุก เราโยงเข้ากันได้ยังไงเงี้ย หอม หอมแพงอะ่ะเออเดี๋ยวแตนขออนุญาตไปแต่งหน้านิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน นี่แตนต้องเอาของออกไปถ่ายรูป น่าจะไปคาเฟ่ เดี๋ยวไปด้วยกัน วันนี้เรามาไม่ไกลนะคะ วันนี้เราอยู่หน้าบ้านเอง นี่นี่นี่ที่แตนบอกอ่ะ อันนี้คือมันจะเป็น Rose Deep Hydration Sleeping Mask เหมือนกัน นี่เป็นสองฝั่ง มันจะเป็นให้ใช้ฝั่งเจลก่อน แล้วก็ค่อยลงฝั่งครีม วันนี้จะใช้อันนี้กันดีกว่า เจลคือ number one แล้วก็ครีมคือ number two เจลคือเย็นๆเลยอะ จะเป็นเบอร์สอง เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องมีไปถ่ายงาน ตอนเช้าเราขอความชุ่มชื้นให้ผิวนิดนึง เย็นมากเลย เย็นหน้า เรียบร้อย เดี๋ยวต้องไปเตรียมของกันเนาะ ปึ๊บ เว้ย สำหรับอุปกรณ์นะคะที่เราจะต้องเตรียมไป อันนี้เป็นฟองน้ำที่เอาไว้แปะหน้าอกเหมือนกัน อันนี้คือมันจะค่อนข้างซีเคียวกว่าตัวซิลิโคนแปะจุกอันนี้ เออ แต่ว่าเอาไปสองแบบเลย เพราะว่าเสื้อแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันอะ มีคนถามแตนเยอะมากเลยว่าเกาะอกที่แตนใช้ของอะไรนะคะ ที่บางทีเวลาใส่เสื้อกล้ามอะไรเงี้ย อันนี้เป็นของวาโก้เกาะอกที่แตนใช้ แล้วก็มี fashion tape ด้วย นี่นี่นี่อันนี้คือซิลิโคน จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็ fashion tape fashion tape อันนี้คือเนื่องจากว่าเขาเตรียมชุดไว้ให้ด้วยนะคะ แตนก็เลยไม่ต้องดูชุดไม่ต้องเลือกชุดอะไรไป แค่เตรียมแบบ พวกสิ่งสำคัญแบบเนี้ยที่เผื่อว่าเราจะต้องใช้ตอนที่ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปนอนแล้วนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ที่ตอนเช้าเลย ที่ไปที่สตูดิโอเลยละกัน Good night นะคะ Good morning วันนี้นะคะเป็นเวลา เก้าโมงครึ่งแล้วเช้ามาก แล้วอยากจะบอกว่ามาตรงเวลามาก ตอนนี้เราอยู่ที่เมซองเมซอง something มันเป็นเหมือนสตูดิโออ่ะ แบบเป็นทั้งบ้านเลย เดี๋ยวแตนจะขอแอบถามเขาว่าถ่ายได้หรือเปล่าเนาะ อุ้ยท้องฟ้าสดใสมากวันนี้ นี่ไง น่ารักมากเลยอ่ะ นี่นะคะชุดออฟฟิศของเราวันนี้ มันดูมีอะไรมันเหมือนแบบไปนู่นไปมันเห็นมุมหลายๆมุมไง นี้เราก็ถ่ายงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่กับน้องทรายแล้วก็ ทีมงานเยอะเลย เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้เพราะว่าตรงนี้มันสวยมากวิถ่ายขึ้นมามันสวยมากเลยอะ เข้ากับฉากมากแม่ ดูดิมันอยู่ในนี่เลยอะ Squid Game เลย น่ารักอ่ะ ได้ ได้ โอ้โหหนึ่งในคอชั่น เฮ้ย บาย Good morning วันนี้เราจะ vlog เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเพราะว่าเดี๋ยวตันจะต้องมีถ่ายงานเอ่อที่เป็น haul วิดีโอ แล้วก็เดี๋ยวจะมีไปส่งไปรษณีย์ด้วยไปซื้อกาแฟกาแฟก็ เดี๋ยวออกไปข้างนอกด้วยกันสำหรับคลิปนี้ก็มี outfit ให้ดูเยอะเลยนะคะ เยอะมากจริงๆ ทั้งแบบที่เราไปถ่ายงานของ Stayfave แต่ว่าถ้าหลังจากลงคลิปนี้ไปแต่รู้สึกว่าอาจจะของหมดหรือเปล่า ตอนนี้ก็คือที่ลงของขายไปเมื่อวานนะคะ ก็คือใกล้จะหมดแล้วมากขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลย เนี่ยตั้งแต่คือแบบอยากจะบอกว่าใช้มามันหน้ามันไม่เป็นผดไม่เป็นผื่นไม่เป็นอะไรจริงๆ และผิวก็รู้สึกชุ่มชื้น อาจจะเห็นว่าเวลาที่แบบหลังจากที่เวลาแตนแต่งหน้าแล้วอะไรเงี้ยหน้ามันจะดูมีความแบบฉ่ำๆคือเวลาผิวเรามันชุ่มชื้น เวลาแต่งหน้าแล้วใช่ปะหน้ามันจะไม่ค่อยแห้งแกรก มันจะไม่แตกมันจะมีความเหมือนแบบ ซึมลงไปกับผิวสำหรับตัว sleeping mask อันเนี้ยก็คือแตนไม่ได้ใช้ทุกวันนะ อันนี้คือแตนจะใช้วันที่แตนรู้สึกว่าเฮ้ยแตนจะต้องแบบอีกวันนึงต้องไปถ่ายงาน หรือว่าอีกวันนึงต้องการผิวที่มันฉ่ำๆหน่อย เพราะอีกวันนึงต้องแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ตัวเนี้ยก่อนนอนบำรุงแบบล้ำลึกแบบชุ่มชื้นมากๆขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งด้วยความที่มันเป็น sleeping mask เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นธรรมดาให้แตนก็จะใช้ fresh ปกติไปเลย โอ้ตรงนี้แสงดีจังเลย เรามานั่งแต่งหน้าตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้คือพยายามหามุมในห้องเพื่อแบบหาที่แต่งหน้า หาที่ที่แบบแสงดีๆอะไรอย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าห้องมันเป็นแบบมันมีหน้าต่างใหญ่จริงๆนะ แต่ว่าบางครั้งแสงมันเหมือนมันไม่ลงเข้ามาเหมือนมันสาดไปทางอื่นอะไรเงี้ย มันก็แบบแอบมืดๆ แต่ว่าเฮ้ยมุมนี้คือแบบ คือดีอะแสงดี เห็นปะ ฉ่ำๆฉ่ำๆแต่ไม่ได้มันนะ มันแบบ ชุ่มชื้นอะ ก็เท่านี้เลยนะคะ เห็นไหมหน้ามันจะมีความแบบฉ่ำๆ เวลาไปแต่งหน้านะคะ หลังจากเนี้ยคือมันจะแต่งง่ายมากๆ แล้วก็ผิวมันก็จะดูแบบสวยขึ้น แบบผิวมันจะดูเหมือนเครื่องสำอางมันจะกลืนลงไปกับผิวของเราอย่างเงี้ย เวลาผิวที่มันแบบว่ามีความแบบ ว้าวๆชุ่มชื้นแบบนี้ อันนี้แตนใช้มาน่าจะประมาณอาทิตย์กว่าๆ ก็รู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ที่แตนใช้ก็คือแค่นี้เลย ตอนนี้แตนลดขั้นตอนของการแบบว่าลงสกินแคร์ลงไปแบบเยอะมากๆ เดี๋ยวนี้คือเหลือโทนเนอร์ ครีมทาหน้า แล้วก็ใต้ตา แล้วก็กันแดด แล้วก็รู้สึกว่าผิวของแตนน่ะมันโอเคมากๆเลยอะคือมันมีความชุ่มชื้นเพียงพอ แล้วก็ไม่อุดตัน ไม่มีความเป็นผดเป็นผื่นผิวมีความแบบว่าเรียบเนียนไม่แพ้ อันนี้คือ the best มากๆ Fresh Rose Deep Hydration ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปดูได้นะที่เคาน์เตอร์ของ Fresh นะคะ หรือว่ามันจะมีไหนๆพวก Sephora อะไรอย่างเงี้ยก็มี เดี๋ยวแตนขออนุญาตไปแต่งหน้าแบบเบาๆ แล้วก็เดี๋ยวเราออกไปไปรษณีย์กันดีกว่า Expert อ่า อร่อยมากเลย เมื่อกี้ไปซื้อกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คือไปเจอแฟนคลับนะคะ สาว WEARTOWORKSTYLE ที่ร้านกาแฟ แต่งตัวเหมือนกันเลย วันนี้ใส่เสื้อสีชมพูไปเหมือนกันเลย ก็น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยที่แบบอุดหนุน ก็เดี๋ยวแตนไปถ่ายงานก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะปิด vlog เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมี behind the scene ให้ดูนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเสื้อผ้ามันจะเยอะเกินไปเลือกซื้อกันไม่ถูกนะคะ แล้วก็สำหรับตัว Fresh ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจไงเดี๋ยวแตนใส่รายละเอียดไว้ให้ใน description box ด้วยนะคะ รวมถึงพวกราคาต่างๆ น่าจะพันกว่าบาทแตนจำไม่ได้เลยรวมถึงเสื้อผ้าด้วย โอเค ก็ยังไงวันนี้แตนขออนุญาตปิด vlog ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บาย